ในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงข้อมูลเรื่องราวชีวิตของไป๋เฉินเซียงนะครับเป็น1ใน8นะครับที่ไปฝึกฝนที่เกาะเทพสมุทรนะครับมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจบ้างไปชมกันเลยครับ
You never leave when the song is over. You ride or die till the end. You're the love of my life. You're the love of my life, my life. Oh.
ก็สวัสดีแฟนๆตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงข้อมูลเกี่ยวกับไป๋เฉินเซียงนะครับ1ใน8นะครับของกลุ่มที่ไปฝึกฝนที่เกาะเทพสมุทรนะครับที่เดินทางไปพร้อมกับถังซานเนาะว่ามีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยนะครับชื่อไป๋เฉินเซียงนะครับอายุตอนจบนิยายนะครับอายุ24พลังวิญญาณ50นะครับแหวนวิญญาณ2เหลือง2ม่วง5ดำนะครับ วิญญาณยุทธนกนางแอ่นหางแหลมนะครับต้องขอบอกก่อนนะครับข้อมูลตรงนี้ผมอิงจากนิยายนะครับเขาบอกว่าไป๋เฉินเซียงนะครับเป็นหลานสาวของไปเหอนะครับแห่งตระกูลความเร็วเป็น1ใน4ตระกูลที่เคยเป็นกำลังหลักของสำนักเฮ่าเทียนนะครับไป๋เฉินเซียงครับเป็นลูกพี่ลูกน้องกับถังซานและเป็นสมาชิกคนที่8นะครับที่ร่วมเดินทางไปฝึกฝนที่เกาะเทพสมุทรร่วมกับ7สัตว์ประหลาดแห่งเช็กนะครับพรสวรรค์ของไป๋เฉินเซียงนะครับจัดอยู่ในระดับผู้ที่มีพรสวรรค์สูงนะครับแต่ด้วยข้อจำกัดของวิญญาณยุทธของเธอนะครับที่เด่นเพียงด้านความเร็วนะครับเพียงอย่างเดียวทำให้ความสามารถของเธอถูกจำกัดนะครับมาหงจิ้นนะครับหลงรักเธอและต้องการแต่งงานกับเธอนะครับเขาได้รับการเห็นชอบจากไปเหอนะครับปู่ของเธอด้วยสาเหตุที่จิตวิญญาณฟีนิกซ์เพลิงของมาหงจิ้นนะครับอาจจะทำให้การพัฒนาในอนาคตของตระกูลความเร็วนะครับสามารถลบจุดด้อยในด้านพลังการโจมตีของตระกูลลงได้นะครับแต่ด้วยรูปลักษณ์ของหมาหงจิ้นทำให้ไป๋เฉินเซียงนะครับยังไม่เปิดใจที่ชอบเขานะครับและมักจะทะเลาะกันอยู่เป็นประจำนะครับภายหลังได้ร่วมเดินทางไปยังเกาะเทพสมุทรนะครับเธอได้รู้จักเห็นความจริงใจและเห็นการเปลี่ยนแปลงของหมาหงจิ้นมากขึ้นนะครับเธอก็ค่อยๆเปิดใจยอมรับหมาหงจิ้นทั้งคู่จึงได้คบหากันนะครับแต่ด้วยการฝึกฝนของเธอที่ไม่แข็งแกร่งพอที่จะสืบทอดตำแหน่งเทพโดยตรงนะครับและหมาหงจิ้นไม่สามารถผ่านการทดสอบของเทพระดับหนึ่งได้นะครับเธอจึงเป็นคนเดียวในกลุ่มนะครับที่ไม่สามารถขึ้นสู่แดนเทพได้นะครับเป็นคนเดียวในกลุ่มก็คือเป็นกลุ่ม8คนนะครับไป๋เฉินเซียงและ7สัตว์ประหลาดแห่งเช็คนะครับเพราะว่า7สัตว์ประหลาดแห่งเช็คขึ้นสู่แดนเทพหมดนะครับแต่เธอฝึกฝนไปไม่ถึงระดับ100นะครับก็เลยขึ้นสู่แดนเทพไม่ได้นะครับส่วนเรื่องแบบทดสอบเทพชั้นหนึ่งนะครับก็คือผู้ที่สามารถสืบทอดตำแหน่งเทพระดับเทพขั้นหนึ่งหรือว่าฝึกฝนไปถึงระดับเทพขั้นหนึ่งนะครับสามารถพาคนขึ้นแดนเทพไปด้วยได้จำนวน2คนนะครับอย่างถังซานก็เลือกพาพ่อกับแม่ขึ้นไปนะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับก็เป็นไงกันบ้างครับกับข้อมูลของไป๋เฉินเซียงที่ผมรวบรวมมาถ้ามีข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดเพื่อนๆสามารถ พูดคุยคอมเมนต์เพิ่มเติมกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ